สวยสุดอลังช่างนางแบบของเฮาเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นก็มารับ job มารับ job พิเศษนะคะ วันนี้ได้สามร้อยอยู่นะคะ ดูค่ะ pose ค่ะ pose มา action เออ action เออ action โอ้ย ได้หมดเด้อ <laughs>
เอาหมอนไหม
อันนี้ปลาพยูนกำลังเกยตื้น ได้เวลาโซยนะคะ ทุกคนกินเลยลูกหลาน กินเลยจิมมี่
แล้วนึงทานดูก่อน
แซ่บ
Sorry.
ส้มตำแบบว่าแบบหืม
อืมเป็นจะแซ่บ
หน้าตาดีมาก
เจะแดงจะจ้ำแล้วนะ ดู
อร่อย
อืมนัว
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ไปแวะหาอาหารกินก่อนนะคะ วันนี้ก็ คลิปอีกแล้วทัวร์ชีพจร ขาลงเขาเรียกว่าอะไรนะขาลงเอ้ย ขาอะไรนะชีพจรลงเท้าโอ้ยเนาะสูพูดก็พูดไปถูกเอา Good morning ท่านผู้ชมหน่อย Good morning
Good morning เอส วี วัน
Good morning is you
อะไรวะ
อะไร อะไรของมัน
นี่นะคะ คุณยายทองแดงเอ้ยว่าคุณยายทองแดง นางแบบของเราก็เดินมาแล้วนะคะ นางแบบทองแดงนะคะ
นั่งแบบทองแดง
ไปไปหาข้าวกินกันนี่นะคะ
ไหนชุดเอาไหม
เราก็มานั่งรออาหารกันนะคะที่
เดี๋ยวก็มาอย่างนี้ก่อน
ที่ครัวหน้าโรงแรมนะคะ
นี่ทำไมสีขวดยายมาบอก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารเนาะวันนี้เราก็มากินร้านอาหารชิลๆเนาะวันนี้นะคะ
ตะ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  ทำไมสีขวดยายมาดอก
เอ่อ เจ๊แดงนะคะเขาสั่งซุปหน่อไม้สองเขาอยากกินซุปหน่อไม้เด้อมื้อนี้นะเออเขาอยาก
กินกินเบียร์ด่ะ
อืม ก็บอกว่ากินเฉพาะวันฝนตกกับวันฝนไม่ตกก็ยังวะ
ว่าคนไหนคนไหนมานะ มันสองวัน
<laughs> นี่นะคะ พี่น้องสองคน
กินสองวันมันฝนตกฝนไม่ตกไงกินทุกวันยังไง
เอ อ
เออ
ฝนไม่ตกก็ฝนตก
<laughs> ดูบรรยากาศนะคะร้านนะคะ ก็ ดูชิวๆเนาะร่มรื่นเนาะแม่เนาะ
อืมลม
ดูว่าเออโค้กสไปน้ำเขียวน้ำน้ำขาว เอ้ยว่าน้ำขาว <laughs> น้ำขาวมาสั้นน้ำเอ้ยน้ำเปล่า เอออืม อันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำของร้านอาหารอีสานนะคะ เขาก็กำลังเสิร์ฟน้ำให้พวกเราอยู่ เด็กเสิร์ฟน้ำนี่ก็ไปมัดผมบังเด้อระวังเส้นผมเขาน้ำเด้อ เอาพนักงาน
เดี๋ยวพวกยายเตือนยายติ๋ม
ทำอะไรให้เร็วๆหน่อยค่ะนี่ให้มันแบบว่าเออ
ยายเตือนยายติ๋มยายเงินมาดู
เหมือนพนักงานเสิร์ฟของประเทศสวีเดนหน่อย
เออก็ยายแดงยายแดงเงินกองซอกเกียหนู
<laughs> นี่ค่ะอาหารของเรามาแล้วเด้อค่ะทุกคน
ชื่อไม่ใช่ชื่อคนจะไป
แล้วกูจะจำอะไรมา
ผัดคะน้าหมูกรอบอุ้ยไก่ปีไก่ย่างน่ากินมากเลยอะ
จำโทรศัพท์อะไรด้านนี่
ดูแบบชุ่มชุ่มชุ่มมาก
โทรศัพท์มาอยู่ข้างนอก
ยายแดงเฮงข้าวแหง
อะปีกไก่ย่าง
พี่พิงบอกว่าซาจะนอนที่ใจที่ที่ชูจำอ่ะ
ข้าวเหนียวกระติบ น่ารักมากค่ะ
ข้างล่างมือ
ปลาดุกย่างเด้อทุกคน
อืม
เดี๋ยวยังมาอีกนะยังไม่เสร็จ
ตอนนั้นมีก๊อกอยู่นี่นะ
ยังมีอีก อ่ะเด็กน้อยใครจะกินข้าวเหนียว
อันนี้เป็น ใส่
กินเลยยายแดงไม่ต้องรอ
อ๋อตายแล้ว
กินก่อน อะไร เดี๋ยวเรารอซุปหน่อไม้นะคะรอซุปหน่อไม้แล้วก็รอคอหมูย่าง นะคะแล้วก็ส้มตำปลาร้าปูปลาร้ามาแล้วคอหมูย่าง คอหมูย่างน่ากินจุงเบย อุ้ยน้ำจิ้มแจ่วน่ากินแท้ นี่นะคะ น้ำจิ้มแจ่ว
ไอ้นี่ก็ใช้ได้นอกแก้ว
ทางนั้นเขาก็ไปล้างมือกันก่อนนะคะล้างมือก่อนจะได้กินข้าว ตอนนี้จิมมี่เขาก็สวบก่อนแล้วกินก่อนข้าวโมตลอด
ว้าวส้มตำมาแล้ว
ส้มตำมาแล้วนะคะส้มตำ อุ้ยสีส้มตำเป็นตะแสบแท้
อ่านี่ผู้ใดจะกินต้มยำยุ่ง
ส้มตำ ต้มยำกุ้ง จิมมี่
เอาเมนูไปไปด้วยนะน่ะ
ขอช้อนได้จ้ะ
ตอนอันนี้ครับผมอยู่ในกล่อง
โอ้ยขอโทษ
ใช้ช้อน
เบิ่งไม่เห็นมองไม่เห็น
หิวมากตาลายเลยมองไม่เห็น
นี่เด้ช้อนนี่อยู่ในกล่องเยอะแยะพากันมองหาช้อนก็ไม่เห็นโอ้ยเนาะคักอีหลีเลยเด้ประเทศบุรีรัมย์นี่ มาแล้วเด้อค่ะทุกคนไอ้
ได้สลัด
ถ่ายรูปยังนี่
ถ่ายแล้วกินเลย
เอา
อ่าอะไรนะ
เอาถ่ายไหมเอาตักให้
ซุปหน่อไม้เออทุกคนซุปหน่อไม้นะคะของเจ๊แดงสั่งมาสองจาน
ค่ะสองจานเลย
ถ่ายนี่นะอันนี้นะ
ต้มยำซีฟู้ด
ค่ะของเจ๊แดงนี่ค่ะคอหมูย่างค่ะ
ส้มตำปูปลาร้า อ่าเหมือนกันค่ะนี่คือซุปหน่อไม้ ได้เวลาโซยนะคะทุกคนกินเลยลูกหลาน กินเลยจิมมี่
อันนี้ถ่าย
ไอ้ดิไก่ย่างแบบว่าแบบ นุ่มมากอ่ะ อืม
อืม
อร่อยมาก หอมอ่ะ
นี่น่าอร่อย
แต่อร่อยจริงๆดูอาหารหน้าตาอาหารแต่ละอย่างนะคะน่ากินมากๆเลย มาชิมมันนี่ค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
คือแบบว่า อาหารอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ถ้าคุณอ้อนกินแล้วจะไม่ลืมรสชาติเลยนะคะ
สงสัยจะได้มากินที่นี่ทุกวันแน่นอน
ครับ แล้วกลับไปบ้านสวีเดนจะได้โอ้ยอยากจะไปกินซุปหน่อไม้อยากไปกินคอหมูย่างตำบักหุ่ง
อืมอร่อยนะเนาะ
แซ่บมาก
อืมอร่อยมาก อร่อยอ่ะ
อาหารหนาคอนโดอร่อยไม่ทางไม่กิน
อืม
นี่ชอบหน่อย
ของอร่อยอยู่แค่ตรงหนาโรงแรมนี่เนี่ย พากันไปหาอยู่ทางไกลทางหา
ถ่ายยัง
ตอนนี้เดี๋ยวมาจะชิมส้มตำ เดี๋ยวนี้จะชิมส้มตำนะคะทุกคน
แซ่บ
Sorry.
ส้มตำแบบว่าแบบอืม
อืมเป็นจะแซ่บ
หน้าตาดีมาก
เจ๊แดงจะจำแล้วนะ ดู
อร่อยอร่อย
อืมนัว
อืม
นัวปลาแดกค่ะทุกคน เขาเรียกขนมอะไรวะ เขาเรียก
แซ่บดีกระดอกกระเรีย
แสดงมากมาทีหลังจะมาแวะร้านนี้แหละประจำ
จิมมี่ว่าไงบ้างอาหารร้านนี้แซ่บกว่าทุกวันที่ผ่านมาเลยเนาะ
อร่อยมาก
มาอยู่ตั้งหลายวัน
อืมมาอยู่ตั้งหลายวันเพิ่งมาเห็น
เพิ่งจะมาเจออาหารถูกปาก
นี่เด้อของชอบของออนเขาเขาชอบมากเลยก็คือนี่แหละนี่ ไอ้ซุปหน่อไม้นี่แหละออนชอบกินนี่ลี
เป็นไงร้านนี้อร่อย
อืม อร่อยสุดๆอ่ะอร่อยทุกอย่างนะถ้าไปกินร้านอื่นนะมันจะรู้สึกว่าอร่อยเป็นบางอย่างแต่ว่าร้านเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยบอกเลย แกงอ่อมนั่นน่ะป้าเอาแกงอ่อมมาให้ดูหน่อย
รสชาติคือดี
อืมรสชาติกลมกล่อมมากนุชชิมแล้วแกงอ่อมนะคะแกงอ่อมไก่นะ
นี่ก่อน อันนี้
อร่อยมากๆถูกปากมากๆตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถสองแถวไปแหลมบาลีไฮใช่ไหมจิมมี่
ใช่
เพื่อที่จะไปต่อโอ้ยสปีดโบ๊ทไปเกาะล้านทุกคนในวันที่มีแดด
โอ้ Pattaya มันสะอาดเขามีคนเดินี
อากาศด เออเขามีคนทำความสะอาด
เทศบาลเขามาทำความสะอาดเขา
ค่ะ นี่ไงป้าย Pattaya ซิตี้ เราจะมาถึงท่าเรือกันแล้ว
ติดครับแต่มันมีคนรับ
อ๋อ <laughs> เออ
อ๋อ
ถึงแล้วใช่ไหมคะ ไป
อ๋อซื้อต่อที่นี่มาไปแล้วเด็ก
ถึงแล้วค่ะ จิมมี่อุ้ยแม่เอ๋ย เดี๋ยว
ไม่อีกไม่ถ่ายตอนขึ้นเรือก็ได้มันมี หาเรือดิ หาเรือดิ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้โอ้ยร้อนมาก เราก็ได้ซื้อตั๋วเอ่อสปีดโบ๊ทแล้วนะคะทุกคน จริงๆมันราคาสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะคะไปกับสปีดโบ๊ทสิบ สิบห้านาทีนะคะไปถึงเกาะล้านแต่ว่าพอดีนะคะเขาลดให้เรือคนละสองร้อยก็ห้าคนกับหนึ่งพันพอดีเนาะ ตอนนี้เราก็รอยืนขึ้นสปีดโบ๊ทนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ดูจะได้คุณยายทองแดงไปหาหนังใส่แว่นตาใส่หมวก คือแต่หนอ นั่งควายห้างเป็นคุณนายเลยหนอ บุรีรัมย์ นางรอง <laughs> จ้ะ ขายดีไหมตอนนี้ คนเยอะไหมคนเยอะนี่จ้ะ
พี่ขาวอยู่โคราช
อืม
ถ่ายรูปตรงนี้ได้มันเห็นป้าย Pattaya ได้
เออเห็นอยู่นี่
ถ่ายรูปตรงนั้นยืนถ่ายตรงนั้น
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเนาะ
เนี่ยถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปเห็นป้าย Pattaya อยู่
Yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time. You make friends all along the way to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in. Yeah, just keep running until you discover it. Yeah, you'll be amazed at how far we can go. So what are we waiting for? I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time.
ครั้งแรกของยาแดงที่นั่งสปีดโบ๊ทตื่นเต้นเร้าใจ เจ๊แดงบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจ น้ำใสเด้อ น้ำใสเด้อ เราก็มาถึงเกาะล้านแล้วนะคะ มาดูวิว มาว่าแม่ไปยืนลบวิวทำไมนี่วิวสวยๆนี่ เราได้เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะเขาปล่อยเช่ามอเตอร์ไซค์คันละสามร้อยบาทนะคะ ทุกคนคันละสามร้อยบาทแต่ว่าท่านี่นะคะนุชบอกนุชก็ขอต่อเขาเนาะเขาก็ลดให้เหลือสองคันเขาให้ไปสองคันห้าร้อยทุกคนเพราะว่า เออห้าคนไง อีกคนหนึ่งนั่งสามคน
ตกตกคนละร้อย
เอออย่าอย่าอย่านั่งข้างๆมาจิ้มกัวอีกคนนึงนะคะ ก็เอออีกคันนึงก็นั่งสองคน อีกคันนึงนั่งสามคนเป็นห้าคน นี่นะคะ ดูวิวข้างหลังนุชสวยมากอ่ะนุชเพิ่งเคยมาเกาะล้านนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกเลยที่มาเกาะล้านนะคะ เดี๋ยวนุชจะถ่ายให้ดูวิวนะคะ เดี๋ยวให้ดูเจ๊แดงคุณนายทองแดงด้วยนะคะ ตอนนี้คุณนายทองแดงก็ได้ไปซื้อหมวกสีส้มมาใส่อีกแล้วดู นะคะกับวิวสวยๆ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครั้งแรกของการมาเกาะล้าน
สนุกมากเลยค่ะ
นั่งสปีดโบ๊ทเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยสบายชิวๆลมพัดเย็นสบาย
ชิวๆโหไม่อ้วกแตกใช่ไหมไม่เวียนหัว
ไม่อ้วกไม่เมาเลยเดี๋ยว
วิวงามอีหลีสวยมากเนาะเรามาอยู่ตรงที่เกาะไอ้ตรงที่จุดชมวิวนะคะ ที่เราเราเช่ามอเตอร์ไซค์เรือมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนเรือมาจอดที่ชายหาดเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์ครับขึ้นมาบนเขานี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวจุดแรกนะคะ จุดชมวิวจุดแรกแล้วก็สวยมากๆด้วย น้ำทะเลใสแล้วก็หาดทรายขาวเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะเดี๋ยวหนูจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาหาดที่มันแบบว่าสวยๆใสๆเงียบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่นู่นนะ เดี๋ยวตอนนี้นุชก็จะหยุดแป๊บนึงจะถ่ายรูปให้ลูกให้หลานก่อนนะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well. Yeah, not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give them warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away, away, away. Yeah, yeah. Just one look in your eyes and I know I found who I'm looking for. It's the way that you smile that captivates my mind. 'Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about the way you look when you sip your chai.
สวัสดีค่ะ แบบนี้แหละเชอรี่ชอบดี
ทาหน้าบ้านนี่ทางนี้เลี้ยวขวา
เชอรี่ ฮะ
ทาหน้าบ้าน
เธอก็บอกฉันกับฉันคิดเหลือเกิน ใครจะมาจิ้มตูดฉันแหละ ไปซ้ายขวานี้
ซ้ายซ้ายไงไปเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายแล้วเท่านั้น ระหว่างรถสวน ไปโหลด มันนั่งได้ไหม
นั่งได้
เมื่อกี้นั่งได้ไหม
ชาตรีโต ก็นั่งในเมียพามาพักอยู่ก็ล่างไหมล่ะ
ใช่ใช่มาสามวัน
มาพักอยู่วะนี่
อืม มันทำไมไปเชียงใหม่ไม่ได้
ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
그러지 않을까요?
ปะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดตายายนะคะเราจะไปหาดตายายนะคะทุกคน let's go ครั้งแรกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดู โอ้ฉันก็ว่าโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนวะ
มันสวยอยู่นะ
อืม
มันทำอะไรของมันอ่ะ
สวยอยู่นะ มา คนเยอะอยู่เด้
สวยจริงนะ สวยกว่าอันอันไอ้ที่เรามาอีก
ทะเลสวยจังแม่เหมือน น้ำใสดีจัง อยากลงตรงไอ้นั่นไงเพราะว่าตรงอยากขับมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ตอนไปลงน้ำนี่ ใส่ชุดไหนลงก็ได้ดิ มันต้องต้องหาแสงอะถ้ามัน นี่มันอยู่นี่
หูยสวยมาก
พายตัวผูอะพายตัวผู
ไปว่าอะไรน้ำอ่ะ
เขียนชื่อว่ายายคุณเด็ก
นู่นไปนู่นไปตรงนู่น
อันหน้าสวยไหมนี่สวยไหม สวยไหมนี่
ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดตายาย
สะอาดเนาะ หาสาวหาขาวด่ะ
หาดตายายนู่นป้าไปหาบ่อนเล่นไปหาบ่อนนั่งวะทุกคน
ไปนั่ง นั่งตรงไหนอาบแดดนี่
นู่นไงตรงนู่นเราไปอยู่ตรงนู่นกันก็ได้นะ
เออไปไป
ก็มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่แล้วเด้
ตรงไหนล่ะ
เดินไปเลยไปหาสปอตไปเดี๋ยวแม่จิมตามไปปะ
นั่งไหน นั่งนี่ง่ายๆนี่เอาตั้งไว้นี่เลย
ค่าไฟมันมี
ตรงไหน
นี่นี่นี่ ไอ้บ้าบอกว่าไอ้บ้าเออ
เปลี่ยนชุดก็ได้
เปลี่ยนชุดเลยอ้อน
ผมจะหาแมลงกิน
สวยสุดล่างช่างนั่งแบบของเฮาเด้อค่ะมันนี่เพิ่นก็มารับจอบ มารับจอบพิเศษนะคะ วันนี้ได้สามร้อยอยู่ นะคะ ดูค่ะ pose ค่ะ pose action เออ action เออ action โอ้ยได้หมดเด้อ <laughs>
เอาหมอนไหม
อันนี้ป้าประยุนกำลังเกยตื่น <laughs> ป้าปายาแดง
เขาเรียกให้เป็นทางนี้ได้นะ
นี่ไงตรงนี้ก็เล่นได้
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ไปไหนก็ได้หมดแล้วดูกระเป๋าก่อนไง
สั่งไม่ลงไปหรอ
ผมว่าติดไฟแล้วมัน
ไม่อะไรจะเปลี่ยนชุดทำเพื่อ ไม่นาน
ให้ที่มีข้ามไปนั่งดีกว่า พี่เกียร์ครับ
ระยะเต็มหาด
เนี่ย
อืมลงไปนะไม่แค่ปลาตายจ้ะ
อ้าว
เนี่ยเขาเพิ่งเก็บปลาโยนทิ้งเมื่อกี้นี่
เขาจะเล่นน้ำดีไหมนี่
ไม่ก็เดี๋ยวไปเล่นตรงหาดตาแหวนไงที่มีมันบอกว่ามัน หาดตาแหวนน้ำใสงามกว่านี้อีกมันว่า
ถ้าชุดนี้นั่งมอไซค์ไปนะ
นี่เขาก็ใส่เสื้อชั้นในกันเขาจะใส่ชุดนี้ครับหนู เขาก็ใส่แบบนี้กันทั้งนั้นนั่นแหละ ไป จะลงก่อนไหมล่ะถ้าหนาวตลอด
เข้าไปเล่นกันเลยกัน
เออ
ไปล่างก่อนน้ำมากินดินใต้
ปวดหลังอยู่เลย คืนแรงไหมแม่คืนแรงไหม
อายไอดอกนางหน่อยเอ้ย ชุดกางเกงขากระสานจนปานนี่จักอายไอ ไปไปเดี๋ยวพาไปเล่นต่อ หาดนี้มัน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปหาดตะแหวนใช่ไหมจิมมี่ เราจะไปดูให้ หลาย ๆ หาดนะคะโอ้ยตัวเขียวแต่ว่า น้ำปิด
เมื่อกี้ตอนลงมันยึดไม่ได้เนาะเป็นคนเลี้ยง
It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace, no, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No.
Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time.
นี่เรามาถึงหาดทองหลางนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะว่าหาดทองหลางจะเป็นแบบไหนนะคะ
มันไม่มีคนมาเที่ยว
ทางลงมานะค่อนข้างชันมากเลย ค่อนข้างชันนะคะ ทุกคน ทางลงอะ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็กำเบรกแน่นๆทั้งสองข้างให้ระวังระวัง อู้หูวิว วิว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 
โคตรชันอ่ะ ยืนไม่ได้อะบอกเลย
คุณนายแดงอายุโอเค โอเคอยู่ระวังระวังนะเดี๋ยวดูจะถลายตูดลงมา ป๊าดทางเขาหาดคือมาซับซ้อนสอนเหือนปันนี่
ไม่ใช่นี่มันหาดเดิมดีวะ
ไม่ใช่บ้านเนี่ย
ไม่หาดเดิมตอนแรกที่เรามาลงเรือน่ะ
ฟังนู่นมันเลยที่เข้ามาส่งตอนแรกคล้ายๆคล้าย
บ้า คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ ป้าเองอันนี้แค่มาดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่อยู่หรอกหาดมันธรรมดามากเลย
ๆมาดูเฉย
แต่เราไปหาดนั่นแหละหาดที่เออก็ดูว่ามันไม่ใช่หาดแบบที่เองอยากเล่น
เออ มาถ่ายเฉยเนาะ
เออ
กลับคืน
ทุกคนมันใหม่มันใหม่แบบว่าตื่นตาตื่นใจอะไรเลยนะเรากลับคืนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้มา
เป็นหัวหน้า
สองสี่
ไม่อะไรวะทางอยู่
นี่ที่มีมาทางนู้นใช่ไหม
อืม
อ๋อเอาออกเองก็ออกก็ได้นะ ถ้ามันมีทางออกทางหนึ่ง
เราเราปล่อยทีเดียวอ่ะเราหลุดแล้ว ปล่อย
ต้องไปหาทาง
นี่ไงไปไหนต่อล่ะ
ไม่ได้
ฮะ โอ้โหดูรถ เฮ้ยทำไมขับมาฝั่งนู้นล่ะ อาจจะแหลม อาแหลมอาแหลมอาแหลม
อ๋อจะมีเครือเสือไปโยนอะไรยัง
พ่อไม่เล่นน้ำเนี่ย
เห็น
ขยะ นี่เอาแค่นี้วางไว้ก็ขยะแล้ว
มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ไม่ได้แตกต่างเข้ามาเที่ยว
อุ้ยไปหาอะไรซื้ออะไรกินกันดื่มกันตอนไม่หิวน้ำสั่งที่ไหนก็หิวน้ำ
หาที่หนัก
ที่นำใช่ไหม
ก็น่ารัก
รอแล้วเออก็มาก็นำก็มี
เราไปซื้อน้ำให้กิน
อืมจำได้อยู่ นี่จำได้วิวนี่แหละเราก็มีคนกระโดดร่มจำ
ตอนนี้เรากำลังมาสั่งน้ำดื่มนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดแสม เรามาสั่งน้ำแตงโมปั่นนะคะ เดี๋ยวรอน้ำ หิวน้ำมากเลยคอแห้ง
คนมัน
ไปกระโดดน้ำนี่
คนไงอ่ะ
จิมมี่ไปกระโดดน้ำมานี่
เออโคตรลึกอ่ะ
ป้ากินโค้กคนละกระป๋อง โค้ก
มีน้ำปั่นไหม
มีแต่ต้องไปซื้อเอง นู่นตรงนู้น
น้ำไหมน้ำไหมอ่ะ
แตงโมปั่น
กี่บาทกี่เมตรไว้
ไม่รู้หรอกทั้งหมดสองร้อย
หัวขึ้นมาไม่มุดอ่ะขึ้นมายังไม่ลงไปยังไม่สุดเลย
เออ เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันแล้วนะคะทุกคน หน่อยก็ลงน้ำกันไปแล้วเด้อทุกคน พอได้จะกดโทรศัพท์ตกเขาจะขึ้นเปียก
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come
On over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are.
ถ่ายแล้วนะคะ อ่า bye bye อ้ายฉันเสียวแทน <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว เอาเฮโด have fun <laughs> เด็กหน่อยเขาไม่กลัวหรอก ฉันน่ะกลัว bye bye